แม่นบ่เย้ยยางชม
หนาเลยที่หนาเลยเพื่อบ่ห้องไปอำเภอบ่ห้องอำเภอเดี๋ยวไปงานศพอยู่อำเภอจะไปซื้อของอำเภอ
ตาเอ สวัสดีค่ะ
จะไปซื้อของอำเภอนะฮะ นะฮะยืนนี่ไว้ยืนตะเกียงกลมไว้ยืนตะเกียงกลมยืนเลยยืนเลยยืนเลย
อ๋ออีหนูคือจะใส่คือจะใส่รองเท้าอยู่ไปถอดตะเทิงบานเนี่ย
เกือบไปแล้วนี่ผมมีเลยนี่
เอาถอดตะเทิงบาน
เอ อมาข้างในพานั่งเออนี่นั่งเลยห้อง
นางขาบเลย
นั่งเลยห้องนั่งเลยเถอะ
ว่า
นั่งเลยพอเตาขี่เหลา
อื้อหือ
เนาะ
นาริตะจัง นาริตะ
ด้วย
ป้าป้า
ขี่เหลา
เอื้อนลูกเอื้อนป้าป้าเนี่ยป้าป้า
ขี่เหลาเดี๋ยวไป
เอื้อนตากับหนูตา
ขี่เหลา
เอื้อนตากับหนูตา
เป็นเป็นบ่เนาะเป็นบ่เนาะ
ตา ตา
เป็นบ่เนาะจ้ะ
เอื้อนตากับหนูตา
ตึงตึง
ตา
ตึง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 บ่ในตีนี่งูแม่ในตีนี่เนี่ยมันกันนะบ่
ตา
ตีนหน่อยน้อยตีน
นาริตะมาตรวจได้มาเตาเห็ดตะโก
ตีนน้อยกับตีนทอฟ้าหอยเว้ยตีนน้อยกับตีนทอฟ้าหอยเดี๋ยวมันคือนอนนอนน้ำแม่นอนเด็ก
ว่าตีหนึ่ง
เย้
คนนอนดึกบ่
นอนตีหนึ่งนอนตีหนึ่งนอนตีหนึ่ง
อือ ลูกว่าล่ำนอนดึก
นอนตีหนึ่งจ้า
ขี้แตกเราบ่มัน ขี้แตกเราบ่มัน
มันจะอาบน้ำเนี่ยค่ะนี่ขี้น้อยนี่หน่อยกานี่หน่อย
ปวด ปวด
เด้อนางเด้อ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 เอ๊ะ
อ่าผม
ห่วย
หนูอะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 
จึงจึงเห็นหัวแน่นเว้ยจึงจึงจึงนั่นเว้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อจึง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 
โอ้หนาปวดท้องอีโนนะคือไปยิ้มนะลูก
อารมณ์เพิ่นจ่อยตื่นมาอีกจ้ะ
คือไปยิ้มแน
เดี๋ยวมึงหนาเลย่ อืม
บ่หนาบวด
ตาหวานตาหวานตาหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
โอ้ขานยิ้มแล้วพยายามขี่เรามาอีกแล้ว
บอกบอกเลย
แต่มือหวานมือนั่นมือนั่น
ตาแงนยังบอกเลยเด้
พยายามขี่เราอีกแล้วพยายามขี่เรา
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
พยายามขี่เราไป
ยิ้มหวาน
ตาหวานเด้ตาหวาน
พยายามขี่เรา
ตาตาหวานตาหวาน
รับตา ตาหวานตาหวาน
ใส่อายลูกใส่อายเอิ้นอายเนี่ย
พยายามขี่เราพยายามขี่เรา
อายอายตรงอายเฟิร์นใส่วะ
แอมขี่เราขาวขี่เราขาวขี่เราขาว
ยิ้มเถอะยิ้มเฉย
ขี่เราขาว
อิหยังลูก
ขี่เราขาวขี่หนาเลยพวกขี่เรา
ฮะ
เฮ้ยพอใจเลย
ยิ้ม
ขี่หนาเลยพวกขี่เราขี่หนาเลยพวกขี่เราไปขี่เราเห็นไหมขี่เรา
จ้าลูกจ้าทูจ้าทูจ้า
เออเจ้าจักว่าโอ้ย
ทูจ้า
ขี่หนาเลยพวกขี่เราขี่หนาเลย
สวัสดีค่ะ
หนาเลยพวกขี่เรา.
ยิ้มโอ้ยยิ้มสวยค่ะลูกยิ้มสวย
เอ้ยยิ้มสวยเลย
อารมณ์ดีละเด้
หืมยังโอ้ยแม่บ่แม่แพ้วบ่พุ่นพุ่นแม่แพ้วปากแหวงบ่ฮะ
โอ้ยหูจักหอดแม่เจะของแล้วพุ่น
อ๋อสี่พุ่นไว้แม่แพ้วปากแหวง
จักหอดแม่เจะของพุ่น
เออสี่เลยเออสี่เลยนั่นแล้ว
จักแล้ว
แม่แพ้วเผาดอกแม่จ้า
นี่น่ะจ้า
แม่จ้
เอ้ย
จ้าจ้า
า ยิ้มโอ้ยยิ้มค่ะ
จ้า
เอ้ยยิ้มบนเนี่ย
ยิ้มเนี่ย ตาก็บ่เห็น
ว้า
ยิ้มกันแห้งสั่นครับบ่
โอ้ยเออบอกให้เดี๋ยวก็เลี้ยง
หนูหนูเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 
แม่อยู่บ่เออปากจูเลยปากจูเดี๋ยวก็
เด้อนางเด้อกระเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง
บ่มีญาติไปเปิดสูงเนี่ยบ่มีญาติ
ได้แม่ได้แม่
อืม
แม่แล้วแม่
เจ้าหอนแม่เจ้าของ
อืมจักกัก
ที่แม่แพ้วปะนี่เลยที่น้ำที่แม่แพ้วน้ำเลยลงบ้องแม่แม่แม่เลย
หูจักเสย
แม่เหรอ
รู้จักเสือแล้วบ่เดียว
แม่เจ็ดสิบบาทตีนึงเจ็ดสิบบาทตีนึงอ่ะป่าปะเรื่องเพิ่ม
มาหาป่าหาป่ามา
เรื่องมันหาดก่อนเนาะไปไป
มาจ้ะมาหาป้าคุณตาจะไปเลิงแล้วค่ะมาค่ะ
บ่ไปบาดนั่นว่าแล้วว่า
มา
หาป่าเด้อ
บ่ไปบ่ไป
อายุไหมเว้ยไปเลยเว้ยเห็นไหม
โอ้ยบ่แล้ว
ป้าไปเด้อบ๊ายบาย
ใจง่ายเนาะมึงเนาะ
บ๊ายบายป้าไปเด้อเด้อ
ใจง่ายยังไผที่พนันบ่เห็นไหม
ป้าไปเรื่องกันเด้อ
หาป่าไป
หนูป้าขี่รถเลยเด้
หาป่าเด้อ
มึงขี่รถงอกกับรถ
ไปหาลูกไป
ป่าไป
ไปขี่รถ
ไป
ขี่รถไป
ไปขี่เราไป
มาขี่รถมา
ไปขี่เราเด้อเด้อไปขี่เราไป
มา มา
งื้อเออเห็นงื้อเออเห็นนะ
ไปอยู่บ่
มามาหาป่าเร็วๆมา
งื้อเออเห็น
ไป
มา
ไปเร็ว
เอานาริตะ
ไป
ว่าจากมาละบาดเลย
บ่อยากมาแล้วบาด
ไปกับกูบ่ไปกับกูบ่น้ำเพิ่มบ่
เริ่มเบื่อป่ามันแล้วส่วงเนี่ยมันอยู่น้ำดุดูหลาย
เออ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แย่งวนเลยเนาะ
มา มาหาป่า
หาปากเกี่ยวไป
หนึ่งสองสามก็แย่งวนหมดเลยเด็กน้อยยิ้มเปื่อยๆเลย
หาปากเกี่ยวไป ไปหาปากเกี่ยวไป
มา
ไอ้มัน
ยันเลย
บ่อยากไปพุ่นตีนยันไว้พร้อมเลย
ว่าอยากมาเอาเนี่ยตีนยันไว้
หาปากเกี่ยวไป
ตีนยันไว้เลยเหรอ
ปากเกี่ยวไปอย่าไปอำเภอไป
มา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 
ไปไป
อือเห็นนะ
ไปกินนมไป
ไปไปไปโอ้
ลีลาเลยว่าใส่หัวได้น่ะ
โอ้
ลีลาได้น่ะนะ
ยืนเลย
ลีลาบ่
ยืนแต่ยืนที่บ่ไปก็ยืนนี่
เออยิ้มยิ้มดีใจนะว่าเพิ่นบ่ได้ไปดีใจ
ยิ้ม นาริตาเบื่อป่าแล้วนาริตาเบื่อป่าแล้ว
บ่ไปบ่บ่ไปบ่บ่ไปบ่ บ่ไปบ่บ่ไปบ่ ไปไปเข้าไปไปไปเข้าไปอู้ไปไปเดี๋ยวเนาะเอายศไปเพิ่มบ่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขึ้นรถยังบ่ลงเดี๋ยวว่ะ
จะพวกมาอะไรเนี่ยจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวบ่ลงเดี๋ยว
นาริตาจะไปแล้วค่ะ นาริตาจะไปแล้วค่ะ
เอารถอยู่บ่
ตาจะไปแล้วค่ะ หนูจะไปไหนคะ
รถอยู่บ่ รถอยู่บ่รถปรึ้นปรึ้นปรึ้นอยู่บ่ฮะรถบ่หืม
มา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 ตาไปเลิกมา
ไปมาไปเกี่ยวไปไปเถอะเข้าไปไปเข้าไปเถอะไปไปเข้ามาเอาที่เชียงไปไปที่เชียงเลยไปหืมหืม
อืม
เอ้า
ห่อนเด้อห่อนเด้อห่อนเด้อ
เอ้าเอ้าโอ้
ไปขี่รถป่าขี่รถป่าปะขี่รถป่าปะ
ไปแล้วบานนี่ยังอะไรยันไหมลองเพื่อนบ่ยันไหมลองรถบ่ยันลองรถบ่ไหมลองรถบ่ฮะเอามาโอ้บ่ล้มบ่ล้มบ่ล้ม
ไปไปเบิ่งหน้านี่
เอ้ยอีกเชียงเลยพวงมาอะไรเลยเชียงเลยกินเชียงเลยบาน
เที่ยวไหนคะ
รุด
เที่ยวไหนคะ
กินเจียเลยบาน
อุ้ยอย่า
รุด
อุ้ย
เดี๋ยวแล้วบานเดี๋ยวแล้วเฮ้ย
อุ้ย ไปแล้วค่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วค่ะตาไปแล้วค่ะนี่ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นาริตะไปเที่ยวแล้วค่ะ หนูนาริตะ นาริตะไปเที่ยวแล้วค่ะ
มันใส่ข้างไหมเงินลอยบ่เงินลอยเงินลอยบ่ไปกัน
บ๊ายบาย
มีเงินร้อยไหมฮะมีเงิน
ไปเด็กกินรถน้ำตาแบบ
มีร้อยมีแล้วสองร้อย
ตาพาไปเที่ยว นาริตะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาหายเล็กกันโยงมาดิหายมันสกปรก
มา ไปกันเด้อ
เวลาเราหุ่นเวลาเราหุ่น
ไปแล้วนะคะ
เวลาเราหุ่นต้องไป
หนูไปแล้วค่ะ
ไปไป
ไปแล้วค่ะ
ไป
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลยนาริตาไปกับคุณตาแล้วนะคะ อ่าไปแล้วค่ะหนูไปกับคุณตาแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว